ถูกใจแฟนคลับหนักมาก เอ้ชุติมาแชร์คำคมเด็ดของธัญญาธัญญาเรศที่เคยพูดไว้ครั้งก่อนลั่น อย่าทำแบบนี้กับครอบครัวใครอีก เรียกได้ว่ากลับมามีกระแสอีกครั้งสำหรับเอ้ชุติมาที่ตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหน หยิบจับอะไรก็มักจะถูกจับตามองจากชาวเน็ตอยู่เสมอ จากกรณีก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวถูกอดีตคนรักอย่างฟรองก์สุภกิจออกมาแฉว่าไม่ยอมส่งค่างวดรถแถมยังนำรถไปซ่อนจนทำให้ฝ่ายชายถูกไฟแนนซ์จ่อดำเนินคดี กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต แต่สุดท้ายฟรองก์ก็ยอมถอดฟ้องพร้อมรับภาระหนี้สินทั้งหมดที่ตามมาในอนาคต ส่วนฝ่ายทนายของฝ่ายชายก็ได้ร้องขอให้ เอ้ชุติมาอย่าฟ้องกลับฟรองก์เลย เพราะอยากให้ทั้งคู่จบกันด้วยดีแต่คงไม่จบง่ายๆ เพราะเอ้ชุติมายืนยันจะฟ้องกลับ ให้ฝ่ายชายได้มีบทเรียนเนื่องจากทำอะไรไม่คิด จับตาเอ้ชุติมาแชร์คำคมเด็ดของธัญญา ล่าสุดเป็นที่จับตามองของแฟนคลับอีกครั้ง เมื่อเอ้ชุติมาได้ออกมาเคลื่อนไหวแชร์คำคมเด็ดที่ธัญญาธัญญาเรศได้เคยพูดไว้ในรายการคุยแซบโชว์ว่า อย่าไปทำแบบนี้กับครอบครัวใครอีก อยากจะอยู่ในจุดที่อยู่ก็อยู่ให้เป็นอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆจะอยู่ได้นาน แล้วก็อาจจะมีเงินมากกว่านี้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีกว่านี้นะคะ ซึ่งงานนี้ไม่แน่ชัดว่าเอ้ชุติมาฟาดกลับถึงใครหรือเปล่าหรือแค่แชร์เพราะคำคมโดนใจ ยังไงคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดใจพูดเองดีกว่า